ชัดเจนนะ เวลาจะเอาดึงเบรกดึงตัวต้องวิ่งมาข้างหน้าเพื่อให้รักษาแรงตึงของเชือกอยู่เสมอ อ่าเริ่มจับเอเร็วเร็วยกให้เท่ากันเร็วเร็วดีปล่อยวิ่งเร็วเร็ววิ่งมาถูกต้องพอดึงเบรกดึงเบรกเดินมาด้วยเดินมา รักษาแรงตึงของเชือกรักษาแรงตึงของเชือกรักษาแรงตึงของเชือก ดีมาเครื่องมา
รอบนี้ซ้อมแท็กซี่ก่อนนะฮะ
โอเคกางเอออกกางเอออก อ่ายกขึ้นให้เร็ว มาให้เร็วเร็วเร็ว เร็วอีก เร็วอีกปล่อยวิ่งแรงจะเท่ากันไหมเอหลัง ค่อยๆค่อยๆค่อยๆวิ่งไปดิวิ่งไปวิ่งไปมือมีน้ำหนักมือมีน้ำหนักเสมอมือมีน้ำหนักเสมอวิ่งไปเร่งเครื่องไปเร่งเครื่องไปไม่ต้องก็ดึงเยอะไม่ต้องดึงเยอะโอเคพอดีพอดี โอเคพอพอเครื่องดึงเบรกเดินมาเดินมาเดินมาวิ่งมาข้างหน้าวิ่งมาข้างหน้าวิ่งมาข้างหน้าให้เชือกตึงไว้มันจะได้ ดับเครื่อง ดับเครื่องเออโอ้โห เยี่ยม
มือต้องซ้อมปุ่มแดงเลย
เยี่ยม
แอบอ่ะ
เฮ้ยเรามั่นใจอยู่แล้วโธ่
อ่าจับเอ
เฮ้ยไม่มีอะไรเหนือกันไอ้นี่เราอยู่แล้ว
ต้องรออะไร
มาพร้อมนะจับเอยังเรียบร้อยเดินเช็ค
พร้อมนะ
ลบตึงหยุด
โอเคมันไม่ยากหรอกเฮียเราเรียนมาขนาดนี้แล้ว
มาเยี่ยม เอานะ
โบ้ครับ
ครับ
เป็นไงฮะมั่นใจไหมครับลูกศิษย์คนนี้
ก็ ใช้ได้ใช้ได้
เออ
เมื่อวานเมื่อวานยังไม่ได้ขนาดนี้เลยวันนี้แบบเร็วมากใช้ได้
เอาไป
ติดเครื่องครับเคลียร์
เมื่อวานโมโหตัวเองนิดหน่อยครับ
เคลียร์
โอเคนะ ต้องกดนะ
สู้ๆนะครับ ไฟนี้ส่งไปให้แม่ดู
อย่า control หนัก ทุกอย่างอยู่ที่คันเร่ง ทำได้นะ
อยากกินเบียร์ครับผม
ครับผม
โอเคนะทำได้นะ กางแขนเต็มตัวเดินเช็ค อ้าวพร้อมมายกขึ้นมาเลย ยกขึ้นมา ยกมาปล่อยเอวิ่งเร็วๆวิ่งวิ่งครับวิ่งอย่าเบรกเยอะอย่าเบรกเยอะเอหลังเอหลังเร่งเครื่องเร่งไปเลยเร่งไปเยอะๆเยอะๆเร่งไปเร่งไปเร่งไปคลายมือคลายมือเร่งขึ้นไปเร่งขึ้นไปเร่งเครื่องขึ้นไปเร่งเครื่องขึ้นไปเร่งเครื่อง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 ขึ้นไปเร่งเครื่อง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 ขึ้นไป เร่งเครื่องขึ้นไปเร่งเครื่องขึ้นไป เร่งเครื่องขึ้นไป เร่งเครื่องขึ้นไปคลาย control นิดนึงคลาย control ถูกต้องคลาย control นั่งพิงหลังไว้
มือมันหลุดแน่เลยอ่ะ
ความสูงปลอดภัย คลาย control นั่งใช้คันเร่งปกติ น้องเขาไปเบาเครื่องไง
ใช่มันมือมันมือน่าจะหลุดพี่
ใช่
แบบว่ามันกดมันใช้ยาก
เติมเครื่องขึ้นครับเติมเครื่องขึ้นครับ เติมเครื่องขึ้นครับได้ยินใครได้ยินขยับขาหน่อยได้ยินขยับขาหน่อยโอเคเติมเครื่องขึ้นครับ
ยังถือว่าแก้ไขได้
ใช่เร่งเครื่องไปเอาใหม่เติมเครื่องไปเลยให้เกิดแรงผลักเร่งเยอะๆเร่งเยอะๆให้เกิดแรงผลัก นั่งขึ้นไปนั่งขึ้นไปนั่งเลยขึ้นไปนั่ง พิงหลังไว้เอาไหล่พิงไว้อย่าเบาเครื่องสิครับต้องไปเลยน้องอย่าเบาเครื่อง โอเคเลี้ยวซ้ายเข้าไปเข้าแนว final เดิมเลี้ยวซ้ายเติมเครื่องนิดนึง เติมเครื่องนิดนึงเติมเครื่องนิดนึงตรงไปอีกเติมเครื่องสร้างความเร็วซ้ายนิดนึง
นี่คือการ
กันซ้ายนิดๆกันซ้ายนิดๆดึงซ้ายนิดๆดึงซ้ายนิดๆกันซ้ายนิดดับเครื่องไปเลยดับเครื่องไปเลย ดับเครื่องกดดับลงมาลงมาเลย
ไม่ได้นะ
ลงมาเลยซ้ายนิดๆกันซ้ายนิดๆสร้างความเร็วเอาตัวมายืนทำท่าวิ่งด้วยซ้ายนิดๆซ้ายนิดๆซ้ายนิดๆอย่าไปดึงอย่าไปดึงปล่อยลงมาอีกเร็วๆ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  full brake เร็วเร็ว เร็วเย้ <laughs> วิ่งไปวิ่งไป เออ <laughs> landing กลับดี take off ยังไม่ค่อยดีเอามา เป็นไง
ไม่พี่จัมโบ้ไอ้ รัดขารัดขาหลวมไปหน่อยผมจะร่วง
อืม ไม่ร่วงมันไม่ร่วงมันยังไงติดแต่มันออกได้ดีกว่า
ไม่ครับขาขาผมอะหย่อนตูดผมหย่อนลงไปครึ่งหนึ่ง
อืม อืม อ๋อ
มันเยอะเกินไปหน่อยแล้วผมผมนั่งไม่ถนัดเลยอะ
อ๋อได้
ก็เลยแบบจังหวะมันต้องแบบดูขาด้วยแล้วก็แบบไอ้นี่ด้วย
อืมเพราะ
มันมันหลวมไปนิดนึงอะ
เพราะเราบินกันหลายคนนะมันเลยปรับ
ใช่ใช่ใช่
เยี่ยม แต่ขึ้นทำไม
เฮ้ยเมื่อกี้จังหวะลงแม่งเหยียบหลุมตรงนี้โคตรเจ็บตีนเลย
เหรออ๋อ
ให้แต่ลงดีโอ
<laughs> แต่ลงวิ่งจริง
ขาแบบเนี้ย
เออ
ต้องแบบสปรินต์ตลอดเลยเราลง
เมื่อกี้เมื่อกี้กูมาเอ๊ะ
<laughs> โอ้ยินดีด้วยยินดี
ไม่จะ จังหวะเนี่ยขอบคุณครับขอบคุณมากครับพี่จัมโบ้
ยินดีด้วยยินดี ยินดีด้วยน้องทั้งคู่เลย
เฮ้ยต้องเอาน้ำราดหัว
ยินดีด้วยน้องทั้งคู่เลย
ไม่ต้องเอาน้ำราดหัวมันเป็นกฎการบินเออ
ไปเดี๋ยวไป เออไป
หลุมแม่งเยอะ
อ่ามืดจะมืดแล้ว ยินดีด้วยกับน้องทั้งสองคนนะครับ
ขอบคุณมากเลยคร
ขอบคุณมากคัรับครู
บ
<laughs> ยินดียินดีมาก
เดี๋ยวถ่ายคลิปฝากถ่ายคลิปพี่เบสฝากถ่ายคลิปหน่อยครับ
เอาตรงเครื่องดีกว่าเดี๋ยวมันจะได้ไม่เปียก
ได้ครับ จะไม่เปียกลมด้วย
มาครับลาดหัวครับ
<laughs> เอาตรงนี้เดี๋ยวมา
มาตรงให้เห็นเครื่อง
ยินดีด้วย วันนี้ทำกันสำเร็จจนได้เนาะโอ้ย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวแป๊บนึงขอเปิดฝาก่อน
ครับ
ขอโทษนะครับน้อง
เออเอาเลยครับครู
สบายมากเลยครับขอบคุณครับ
เหรอ
ขอบคุณครับ
ยินดีด้วยนะ
ครับผม
เราฝึกกันมาได้สักพักหนึ่งก็ วันนี้ถือว่าทำได้สำเร็จ
โอ้สุดยอด
อ่าดีบ้างไม่ดีบ้างแต่ก็เป็นไฟล์แรกที่ ค่อนข้างใช้ได้
very good
นะ
ครับ
ขอบใจมากน้องที่ไว้ใจพี่ให้
โอ้โหสุดยอดเลยครับ
พี่ฝึก แล้ว
มันมาก
ถึงวันนี้ก็ สมบูรณ์แบบ
ครับ
ยินดีด้วยครับกับการขึ้นฟ้าด้วย
ครับผม
Paramotor
ครับ
อ่า
ครับครับ
<laughs> โทษนะครับยินดีด้วยครับน้องทั้งคู่
ครับ ครับผมครับ
ยินดีครับ โอ้ขอให้บินปลอดภัยทุกไฟเนาะแล้วขยันฝึกหน่อยนะ
ขอบคุณครับ ครับผม
สาธุ
ยินดีด้วยสุดยอดทั้งคู่
ล่มมาพอดี
<laughs>
นะ บินได้ล่มมาพอดี ขอบคุณครับพี่เบส
เกิดอะไรขึ้นนะน้อง
ก็คือจังหวะที่ปล่อย A แล้ว A มันไปดันนิ้ว แล้วนิ้วมันอยู่ปลายคันเร่งจังหวะกดก็เลยกดสุดแล้วมันหลุดนิ้วหลุด
อ่า อ่า อ๋อช่วงนั้นมันเลยหลุด
ใช่ครับช่วงนั้นนิ้วหลุด
มันก็เลยทำให้ร่ม ตกเสียระดับช่วงแรก
ใช่ลมหล่น ครับผม
แล้วก็คว้ามันจนได้
ใช่ก็เลยใช้นิ้วนี้กดกดคอไปก่อน
อ่า อ่า
ปกติใช้นิ้วนี่นี่
แล้วก็ใช้นิ้ว
นิ้ว
ใช
มันต้องฝึกให้ดีไง
่ <laughs> ก็เลยใช้นิ้วนี้
<laughs>
เราใช้แต่มือขวาเราต้องฝึกมือซ้าย
คอไปก่อน
เออ
ด้วย
<laughs> ก็เลยใช้นิ้วคอไปก่อนแล้วพอนี้
อ่า
เออ
ก็ควานหาเจอพวกเลยบีบสุดเลย
เกี่ยวเกี่ยวอย่างงี้
เกี่ยว
อืม
เออ
เกี่ยวสุดเลยแล้วก็บีบพอบีบเสร็จ
ไม่ได้
เออ
ปุ๊บก็ขึ้นไปเลย
อ่าแต่ตอนขึ้นก็ไม่ได้กลัวอะไรแล้ว
เออ
ใช่ไม่ไม่กลัวแล้วไม่กลัวแล้วพอขึ้นได้ปุ๊บรู้สึกว่าทุกอย่างอยู่ใน
รู้แล้ว โอเค
control แล้ว
อืม เสียจังหวะแค่ตอนนั้นเดียว
อาจจะมีอาจจะมีแค่จังหวะตอนลมตีมานิดนิดเดียวแต่นิดเดียวเจอแค่รอบเดียว
ครับ ครับอ๋อ
ก่อนจังหวะเลี้ยวขวา
ได้น้อง จะได้ให้คนอื่นเขารู้ว่า อ๋อ เป็นเกิดสาเหตุเพราะตรงนี้
ก็ลมมันตีมาจากทางฝั่งซ้ายแล้วฝั่งลมมันจะซ้ายมันจะพับก็เลย
อ่า อ่า อ่า
ดึง control ไว้นิดนึง
อ่ามันจะสะเทือนสะเทือนแต่วันนี้ลมลมก็ถึงว่าไม่ไม่ถึงทำให้อาการพับหรอกลมขนาดแค่เล็กน้อย
ใช่ใช่มันจะสะเทือนแล้วแบบ ใช่ใช่ อาจจะแบบ
ลงเกือบนิ่ง
มันแค่วูบนิดเดียวอ่ะมันจังหวะแบบจังหวะวูบปุ๊บผมก็เลยก็เลยกระตุกไปนิดนึงไม่ไม่ไม่ดึงสุด
อ่ามันจะมีอาการวูบใช่เจอลมนิดนึง อืม แต่แต่ช่วง take off นี่โอ้โหลุ้นกันแบบเฮ้ย
ใช่ใช่